สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่มีสาระดีๆที่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ เคยเป็นไหมครับ ที่อยู่ๆก็เกิดอาการเจ็บฝ่าเท้าโดยไม่ทราบสาเหตุ คิดว่าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวก็หายเอง หรือคิดเอาเองว่าทานยาแก้ปวดแล้วอาการน่าจะดีขึ้น แต่ถ้าว่ายิ่งนานวันเข้านะครับ กลับทำให้เดินไม่สะดวก ตื่นเช้าขึ้นมาแต่ละทีก็เจ็บแทบเดินไม่ไหว บอกเลยนะครับว่าถ้าปล่อยไว้อีกหน่อยคงไม่ดีแน่ เพราะสัญญาณเหล่านี้นะครับกำลังบ่งบอกว่ากำลังเป็นโรคบางอย่างครับ คุณผู้ฟังครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับปวดฝ่าเท้าอาการของโรครองช้ำกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
นักเดินทาง ยาวนาน นักเดินทาง ตลอดกาล เขาไม่สนใครหรอก เขาไม่สนใครที่ไหน สิ่งที่เขาทำไป เพื่อการเดินทาง จากถิ่น สู่ดินแดนที่แสนยาวไกลปรารถนาสิ่งใดที่สุดปลายฟ้า ยิ่งตะโกนเรียกหาสิ่งที่อยู่ไกลลับตาสุขอุราหัวใจเมื่อได้ยืนมอง เช้านี้ตะวันส่อง แดดอ่อนๆดวงอาทิตย์ตก แต่ไม่แน่นอน วันเวลาไม่เคยหยุดรอ การเดินทางใกล้เข้ามา จากถิ่น สู่ดินแดนที่แสนยาวไกลปรารถนาสิ่งใดที่สุดปลายฟ้า ยิ่งตะโกนเรียกหาสิ่งที่อยู่ไกลลับตาสุขอุราหัวใจเมื่อได้ยืนมอง จากถิ่น สู่ดินแดนที่แสนยาวไกลปรารถนาสิ่งใดที่สุดปลายฟ้า ยิ่งตะโกนเรียกหาสิ่งที่อยู่ไกลลับตาสุขอุราหัวใจเมื่อได้ยืนมอง ยิ่งตะโกนเรียกหาสิ่งที่อยู่ไกลลับตาสุขอุราหัวใจเมื่อได้ยืนมอง
คุณผู้ฟังครับโรคพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบหรือรองช้ำนะครับคือภาวะที่มีการอักเสบของพังผืดใต้ฝ่าเท้าซึ่งเป็นสาเหตุของอาการเจ็บส้นเท้าที่พบได้บ่อยนะครับ โดยมากนะครับมักเกิดการอักเสบบริเวณที่พังผืดยึดเกาะกับกระดูกส้นเท้า ลักษณะสำคัญของภาวะนี้นะครับก็คือมีอาการปวดที่ส้นเท้าหรือฝ่าเท้าโดยจะปวดมากที่สุดนะครับเมื่อลงจากเตียงในตอนเช้าหรือหลังจากที่นั่งนานๆและอาการจะทุเลาลงนะครับเมื่อเดินสักพักหรือหลังทำการยืดเหยียดฝ่าเท้า โดยทั่วไปนะครับโรครองช้ำเป็นโรคที่สามารถหายเองได้แม้จะไม่ได้ทำการรักษาใดๆแต่การได้รับการรักษาที่เหมาะสมนะครับจะทำให้หายได้เร็วขึ้นและการดูแลฝ่าเท้าอย่างถูกวิธีจะทำให้อัตราการกลับมาเป็นซ้ำน้อยลงครับ คุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับ ปัจจัยเสี่ยงหลักๆนะครับที่ทำให้เป็นโรครองช้ำนั้น ส่วนใหญ่นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตครับ ซึ่งจะพบว่าเป็นได้มากในกลุ่มช่วงของคนวัยทำงานออฟฟิศมากกว่า เหตุผลนะครับก็เพราะว่าในช่วงวัยที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ ยังมีโอกาสได้ทำกิจกรรมสันทนาการ ได้ออกกำลังกาย ไปเที่ยวทำให้มีการใช้งานเท้าในหลายๆรูปแบบครับ เท้านะครับจึงได้มีการบริหาร ได้มีการยืดมากกว่า แต่ในช่วงชีวิตวัยทำงานนะครับ กิจวัตรประจำวันจะวนเวียนอยู่กับการไปทำงาน นั่งหน้าคอมพิวเตอร์ กลับบ้านแล้วก็เข้านอนครับ ทำให้กล้ามเนื้อเท้าตึงตัวผิดปกติได้ เพราะไม่ได้ใช้เท้าในการทำกิจกรรมที่หลากหลายครับ ซึ่งเมื่อกล้ามเนื้อตึงตัวสะสมเป็นเวลานานหลายเดือนหรือเป็นปีนะครับก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บจากพังผืดฝ่าเท้าอักเสบได้ในที่สุด ทั้งนี้นะครับการใช้งานเท้าที่ทำให้กล้ามเนื้อน่องตึงผิดปกติ คือตัวการสำคัญนะครับที่ทำให้พังผืดฝ่าเท้าขาดความยืดหยุ่น และเพิ่มแรงกดบริเวณฝ่าเท้าให้เยอะขึ้น จึงเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรครองช้ำได้มากขึ้นครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีปัจจัยอื่นๆที่เพิ่มโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรครองช้ำก็ได้แก่การเลือกรองเท้าที่ไม่เหมาะสม ทำให้บีบรัดเท้าให้ผิดรูป การเลือกใส่รองเท้านะครับที่พื้นรองเท้าแข็งหรือบางเกินไปเป็นประจำครับ รวมถึงนะครับผู้ที่มีน้ำหนักตัวมาก และผู้ที่มีโครงสร้างเท้าผิดปกติเช่น อุ้งเท้าสูงหรืออุ้งเท้าแบนเป็นต้น คุณผู้ฟังครับ อาการของโรครองช้ำนะครับก็คือเจ็บที่ส้นเท้าหรือฝ่าเท้า ลักษณะอาการเจ็บแบบนี้นะครับจะเป็นแบบเจ็บแป๊บๆหรือรู้สึกเหมือนมีเข็มทิ่มที่ส้นเท้า มักมีอาการหลังจากไม่ได้ลงน้ำหนักเป็นเวลานาน โดยเฉพาะนะครับเมื่อลงจากเตียงในตอนเช้า หรือหลังจากนั่งทำงานเป็นเวลานานครับ ซึ่งในระยะเริ่มแรกนะครับ มักจะทุเลาได้เอง เมื่อใช้งานหรือเดินไปสักพัก โดยอาการนะครับมักจะเป็นๆหายๆตามการใช้งาน และความเสื่อมสภาพของพังผืดเท้านะครับ ในระยะต่อมานะครับอาจมีอาการหนักขึ้นและปวดไม่ทุเลาลง แม้ใช้งานไปสักพักครับ อาการเหล่านี้นะครับเป็นอาการเรื้อรังหากไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสม ซึ่งอันที่จริงนะครับโรคนี้อาจหายเองได้ แม้ไม่ได้รับการรักษา แต่อาจใช้เวลานาน หกถึงสิบสอง เดือน การได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะครับ จะทำให้ระยะเวลาดำเนินการของโรคสั้นลง หายได้เร็วขึ้น และยังป้องกันไม่ให้เป็นเรื้อรังครับ ผู้ป่วยนะครับที่มีอาการในเบื้องต้นอาจดูแลตัวเองด้วยการพักการเดินหรือวิ่ง การปรับรองเท้าให้เหมาะสม และการบริหารยืดเหยียดฝ่าเท้า และหากอาการไม่ดีขึ้นนะครับ หรือเป็นเรื้อรัง ควรมาพบแพทย์ เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยที่ถูกต้อง นอกจากโรครองช้ำแล้วนะครับ อาจเกิดจากสาเหตุอื่นๆได้ เช่น เส้นประสาทฝ่าเท้าถูกกดทับ กระดูกส้นเท้าฟกช้ำ หรือหักล้าเป็นต้นครับ และอาจมีการตรวจเอ็กซเรย์ร่วมด้วย เพื่อตรวจหาความผิดปกติของโครงสร้างกระดูกเท้า หรือการตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เพื่อวินิจฉัยความเสื่อมสภาพ การอักเสบ หรือการฉีกขาดของพังผืดใต้ฝ่าเท้าครับ คุณผู้ฟังก็ได้รู้ถึงสาเหตุอาการของโรครองช้ำ และการวินิจฉัยแล้วนะครับ จะมีวิธีการดูแลรักษาโรครองช้ำอย่างไรได้บ้าง ให้เรากลับมาฟังกันในช่วงถัดไปครับ ช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะครับ กับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวายหากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลายหากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจหรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไป ก่อนตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไป ก่อนตอนที่ใจ ทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด เปิดเพลงเบาๆและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางในตอนที่รถแล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบมาตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่างทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่จิบกาแฟเบาๆหยดน้ำค้างจะโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า ปล่อยใจไปกับเสียงเพล ง และธรรมชาติของเช้าวันใหม่ ทิ้งมันไป ก่อนตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไป ก่อนตอนที่ใจ ทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด เปิดเพลงเบาๆและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางในตอนที่รถแล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบม่านตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่าง ทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่จิบกาแฟเบาๆหยดน้ำค้างจะโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า ปล่อยใจไปกับเสียงเพลง และธรรมชาติของเช้าวันใหม่
คุณผู้ฟังครับ แนวทางหลักในการรักษาโรครองช้ำนะครับ แพทย์จะเน้นไปที่การบริหารเป็นสำคัญครับ เพราะการรับประทานยาจะมีผลน้อยมาก เนื่องจากปัญหาจริงๆนะครับ เกิดจากความไม่ยืดหยุ่นของพังผืดใต้ฝ่าเท้า และกล้ามเนื้อน่องครับ การรับประทานยานะครับ เป็นการบรรเทาอาการลดการปวดอักเสบ ซึ่งการอักเสบนะครับ จะเกิดจากความตึงตัวจนมีการฉีกขาดและเจ็บปวดในที่สุด ดังนั้นนะครับ การรับประทานยาจึงไม่ได้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น เป็นเพียงการรักษาที่ปลายเหตุครับ แพทย์นะครับจึงจะใช้ยาในกรณีที่ผู้ป่วยเจ็บปวดมากจริงๆครับ และให้ยาเพียงแค่ช่วงแรก เพื่อให้คลายความปวดลง แล้วทำการบริหารให้พังผืดใต้ฝ่าเท้าและกล้ามเนื้อน่องกลับมามีความยืดหยุ่นอีกครั้งครับ โดยหากบริหารสำเร็จนะครับ พังผืดที่เป็นต้นตอของอาการเจ็บปวดก็จะหายไป ซึ่งจะใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคในแต่ละบุคคล แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หากบริหารแล้วอาการไม่ดีขึ้น ก็จะมีมาตรการในการรักษาขั้นอื่นๆ ดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการทำ shock wave นะครับ เป็นวิธีการรักษาโดยใช้คลื่นเสียงกระแทกตัวพังผืดที่ตึงมากๆ และมีการอักเสบให้คลายตัวออก เพื่อกระตุ้นให้ซ่อมแซมตัวเองนะครับ ซึ่งถือเป็นวิธีการรักษาที่ให้ผลดีเหมาะกับกลุ่มคนไข้ที่บริหารเป็นระยะเวลา สามถึงหก เดือนแล้วไม่ดีขึ้น ขั้นต่อมาเลยนะครับก็คือการฉีดสเตียรอยด์ครับ แม้จะมีผลดีนะครับ แต่ก็เป็นวิธีการรักษาที่มีความเสี่ยง โดยอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการฉีดได้เช่น พังผืดฝ่าเท้าฉีกขาด ทำให้เท้าแบน และอาจปวดส้นเท้าเรื้อรัง ไขมันที่เท้าหดตัว ทำให้กระดูกส้นเท้ารับน้ำหนักมากขึ้น เกิดภาวะกระดูกส้นเท้าอักเสบได้ หรือสุดท้ายนะครับที่ร้ายแรงที่สุดก็คือมีโอกาสติดเชื้อครับ ซึ่งจะกลายเป็นว่าต้องรักษาต่อเนื่องซับซ้อนและต้องพักฟื้นนานเป็นเวลาหลายเดือนครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือการผ่าตัดทำได้นะครับทั้งแบบส่องกล้องและแบบผ่าตัดเปิดแผล โดยวัตถุประสงค์ของการผ่าตัดนะครับบริเวณพังผืดฝ่าเท้าที่ตึงออก โดยตัดออกประมาณหนึ่งในสามของทั้งหมด เพื่อให้หย่อนตัวลง ทั้งนี้นะครับการผ่าตัดแบบส่องกล้องจะทำให้ผู้ป่วยเจ็บน้อยกว่า ฟื้นตัวได้ไวมากกว่าการผ่าตัดแบบเปิดแผลครับ คุณผู้ฟังครับ แม้โรครองช้ำนะครับจะไม่ใช่โรคที่อันตรายร้ายแรง แต่หากเป็นขึ้นมานะครับก็จะสร้างปัญหาและความลำบากในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก อีกทั้งนะครับการรักษาก็อาจไม่ง่าย และกินระยะเวลายาวนาน ใช้ค่าใช้จ่ายมากมายกว่าที่คิดนะครับ ดังนั้นการให้ความสำคัญกับการดูแลเท้าตัวเองให้ดี หมั่นออกกำลังกาย บริหารเท้าสม่ำเสมอ เลือกใส่รองเท้าให้ถูกสุขลักษณะ จึงถือเป็นแนวทางในการป้องกัน ให้เราห่างไกลจากโรครองช้ำได้มากขึ้นครับ เราจะได้มีเท้าที่แข็งแรง เอาไว้ใช้งาน เดินทางทำกิจกรรม ได้อย่างคล่องแคล่วเป็นปกติครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ และโรงพยาบาลพญาไทสามครับ
หยิบกุญแจขึ้นมา เตรียมตัวออกเดินทาง ไปกับรถคันเดิมคันโปรด เดินขึ้นมาก่อนใคร บนจุดหมายแสนไกล ไม่เคยกลัวอะไร และสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ นั่นคือเธอคนนี้ เปรียบเธอ ดังมนต์วิเศษจะทำให้โลกของฉันหมุนไป จะเปลี่ยนให้ฉันได้เห็นภาพใหม่ที่ไม่มีใครได้เห็น การเดินทางครั้งนี้จะสวยงามขอเพียงเธอจับมือกับฉันไปการเดินทางครั้งนี้จะสดใสแค่เพียงเธอเดินไปกับฉัน การเดินทางครั้งนี้จะงดงามขอเพียงเธอนั่งไปกับฉัน จะไกลแค่ไหนเรื่องอันตรายแค่มีเธอข้างข้างกายจะไปเสมอ บนจุดหมายแสนไกล ไม่เคยกลัวอะไร ขอเพียงโลกนี้มีแค่เพียงเธอ นั่นอยู่ข้างๆฉันไป เพราะเธอ เป็นหนึ่งมนต์วิเศษเธอทำให้โลกของฉันหมุนไป เธอเปลี่ยนให้ฉันได้เห็นภาพใหม่ที่ไม่มีใครได้เห็น การเดินทางครั้งนี้จะสวยงามขอเพียงเธอจับมือกับฉันไปการเดินทางครั้งนี้จะสดใสแค่เพียงเธอเดินไปกับฉัน การเดินทางครั้งนี้จะงดงามขอเพียงเธอนั่งไปกับฉัน จะไกลแค่ไหน เรื่องอันตรายแค่มีเธอข้างข้างกายจะไปเสมอ จะไกลแค่ไหน เรื่องอันตรายแค่มีเธอข้างข้างก จะไปเสมอ
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วละครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้คุณความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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  หรือที่ทางอีเมลนะครับ bop at voice of peace dot org หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง ไลน์ Official ที่ at voice of peace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าคนใดให้มั่นคงคนนั้นแหละที่พระองค์พอพระทัยทางของเขา สำหรับวันนี้ผมประวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจ เหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้น หัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้ เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหล ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจ เหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้ เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหล หลัง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลัง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป